คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกับกันอีกกับคนเกิดลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2567 โดยคนเกิดลัคนาสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี 2567 เนี่ย มีเรื่องที่โดดเด่นมากก็คือในเรื่องของการงานนะครับ การงานของคนเกิดลัคนาสิงห์ในช่วงของ เดือนพฤษภาคมเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 19 เดือนพฤษภาคมจนถึงวันที่ 12 เดือนมิถุนายนปี 2567 เนี่ยการงานเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนี่คือใครที่ ยังไม่มีงานหรือตกงานอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานในช่วงนี้ แล้วใครที่ ได้งานแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งหรือเลื่อนตำแหน่งไปในทางที่ดี รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ย นอกจากในเรื่องของการงานแล้วเนี่ยยานพาหนะเนี่ยมีโอกาสที่จะออกรถหรือซื้อรถได้ด้วย รวมถึงคนเกิดลัคนาสิงห์ในช่วงนี้เนี่ยให้ ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับผมโดยค่าใช้จ่ายของคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยมันจะมีเข้ามาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนปี 2567 ซึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายของคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่า นอกจากจะเข้ามาเร็วๆเนี่ยยังมีเรื่องของการเงินที่ออกไปอย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมแล้วก็การเงินการลงทุนต่างๆเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับว่าจะถูกหลอกหรือถูกลวงใน เรื่องของการลงทุนนั่นเองนะครับผม ส่วนประเด็นในเรื่องของความรักของคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรนะครับแล้วก็เรื่องของความรักคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยจะดีขึ้นเลยก็คือ ประมาณช่วงเดือนมีนาคมปี 2568 ความรักเนี่ยถึงจะดีขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี 2567 เนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยอยู่ 2 เหตุการณ์ด้วยกันมาเริ่มมาที่เหตุการณ์แรกกันนะครับ คนเกิดลัคนาสิงห์ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายจากภพสุภะมาสู่ภพกัมมะของคนเกิดลัคนาสิงห์ ย่อมส่งผลดีที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องการงานของคนเกิดลัคนาสิงห์นั้นเนี่ย ย่อมส่งผลดีอย่างแน่นอนนะครับและก็ นอกจากเรื่องการงานที่ส่งผลดีแล้วเนี่ยยังส่งผลถึงเรื่องการเงินเนี่ย ย่อมจะมี รายรับพิเศษเข้ามาจากเรื่องของการงานรวมถึงเรื่องการเงินเนี่ยจะเริ่มหมุนคล่องขึ้นหรือว่ารายจ่ายเริ่มลดน้อยถอยลงไปนั่นเอง รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยยังมีโอกาสที่จะซื้อบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยานพาหนะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะซื้อได้ด้วย และคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นหรือพัฒนาได้ไกลขึ้นหรือไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมใครโสดเนี่ยก็เตรียมตัวไว้นะครับว่าจะมีเรื่องของความรักเข้ามาใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากคู่ครองหรือคนรักนะครับส่วนปัญหาเรื่องของโรคภัยหนี้สิน ต่างๆเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะจะมีผู้ที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้คนเกิดลัคนาสิงห์ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงเรื่องของสุขภาพที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม โดยเรื่องราวที่ดีๆเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่1เดือนพฤษภาคม ปี 2567 จนถึงวันที่ 15 เดือนพฤษภาคมปี 2568 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาสิงห์หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าสู่ภพกรรมะของคนเกิดลัคนาสิงห์ในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการงานใครที่ตกงานอยู่ใน ช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในภพกรรมะของคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานได้ในช่วงนี้รวมถึงใครที่ได้งานแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งหรือโยกย้ายตำแหน่งหรือเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปในทางที่ดีรวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาซึ่งคนเกิดลัคนาสิงห์ก่อนหน้านี้ความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่การที่ดาวศุกร์ อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสในภพกรรมะเนี่ยย่อมส่งผลดีในเรื่องของ ความรักเนี่ยดีที่สุดในช่วงรอบปี 2567 นั่นเองนะครับ โดยดาวศุกร์ที่อยู่ในภพกรรมะของคนเกิดลัคนาสิงห์จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 12 เดือนมิถุนายนปี 2567 นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคนเกิดลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2567 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ